วัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมคัตเตอร์ฟิโนสุดหล่อเท่เอ้ยอีกแล้ว คือครั้งที่แล้วว่าเออคลิปไปพูดเนี่ยผมเปิดใช่ไหมผมอ่ะเออกำลังอ่านคลิปอยู่ดีๆเว้ยแล้วกูตกมาไม่ใช่ แกผมว่าเออใช่ไหมกำลังอ่านกับคลิปอยู่แล้วแล้วผมก็เปิดใช่ไหมเผลอกดออกคลิปไว้ แล้วผมเผลอกดแบบบันทึกคลิปไว้อ่ะเออใช่ไหมโอ้ย ผมก็รำคาญ
ไอ้ที่เนี่ยนะน่าจะอีกนานเลยอะตู้อะ
คิดก็เกิดขึ้นลีนาต้องย้ายบ้านเพราะพ่อของเธอนั้นอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น
เพราะมัน ทำตัว ตัวกันไอ้ตู้ตัวจะทิ้งงานแล้ว
สร้างบ้านแห่งหนึ่ง เขาก็ได้พบกับชายแก่ที่กำลังเล่นเกมอยู่ แต่ชายแก่คนนี้จ่ายค่าเกี๊ยวด้วยกาน้ำชาแทน ตินได้นำเงินที่ทำงานพิเศษไปซื้อ
โอเคนะทุกคน
ที่ร้านหรู แต่ว่าเงินก็ไม่พอ
บอก
เขาจึงตัดสินใจ
เจโกรสโตรน
สูทมือสองมาใส่แทน
โกรสโตรนเนี่ย
ใส่ชุดนอน
คนรู้จักไหมโกรสโตรนอ่ะ
บางคนแต่ว่าชายคนนั้นก็คือลีนาเพื่อนเก่านั่นเอง
โอเคงั้นผมแบบ ต่อไปเลยนะ
แต่ว่าตอนนี้เธอเป็นดาราดังไปแล้ว
เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ค่อยถนัดครบอัด
และตินได้มาคุยกับลีนา
ค้างพันเหล็กตลอดเวลา
บ้านโฆษณา มาลีนาจึงได้ซ้อมบทพูดที่จะพูดกับลีนาในวันเกิดของเธอพรุ่งนี้แต่ด้วยความที่ติน
น้องคนเดียวน้องยังมีภัย ทำให้อายุเพียงข้างกาย
มือสอง มันค่อยๆ และขาดจนเข้าไปโดนกับใบพัดเครื่องปรับอากาศ
ผมกี้เผลอโชว์อภินิหารคนครับแต่ผมว่านี่เอาไหมนี่แถวผมว่าผมจะทำให้
ในระหว่างที่ตินกำลังผิดหวังอยู่นั้น
แบบ
กาน้ำชาก็เดือดขึ้นและ
ว้าย เจ้าบ้าดิ เฮ้ยแหลกมันแหลกจริงเลยเนาะ
ในระหว่างที่ตินกำลังผิดหวังอยู่นั้น
มันต้องแหลก มันก็
กาน้ำชาก็เดือดขึ้นและมีมังกรพุ่งออกมาจากกาน้ำชานั้น
ลุงลักกี้อีกแล้ว
มังกรตัวนี้มีชื่อว่าหลง เป็นมังกรอธิษฐานที่จะให้ตินนั้น
พ่อไปนอน
โดนโทรศัพท์
ขอพรให้สามอย่าง
ไม่อยาก
มังกรอธิษฐานทุกตัวต้องรับใช้เจ้านายทั้งหมดสิบคนก่อน
โมครับ พี่โม
ถึงจะได้เดินทางไปยังโลกวิญญาณได้
ถ้าแม่โทรมาบอกแม่มึงนะว่าเอาเอกสารของแม่กับพ่ออีกคนละชุดนะ
ในระหว่างที่คุยกันอยู่นั้น ก็มีชายสามคนมาหาตินเพื่อจะเอากาน้ำชาไปติ
ฮะเอาเอกสาร
เกิดแม่โทรมาน่ะนะ
นปฏิเสธ
เอกสาร
อ่ะมันเผื่อมันมามันมีอยู่มันมันมันมีมันได้
ด้วยความกด
มันจะได้ถ่ายที่นู่นเลยไง
เรื่องก็ได้
เราก็ถ่ายเสร็จได้ เอกสารพ่อกับแม่น่ะมันคนละชุด แม่แม่จะแยกกันพ่อ
อยากจะเป็นกระเทย
ไม่ใช่จะแยกอันเดียวเพราะยายเป็นคน จะต้องไปส่งแต่ที่แม่เขาก็จะเอาเหมือนกัน กูบอกเขาพัดใช้สูงว่าเพราะว่า มันสมัยเป็นพี่เป็นน้องเนี่ย ไอ้ฟิงไอ้ฟิงมันไม่มันตัวเตี้ยตัวเล็กเขาก็เป็นน้องมันใหญ่ กูว่าเออแต่กูเห็นคนมันไม่ เหลือตัวเหนียว เหนียว เหนียวบ้านไม่ได้ เหนียวบ้านเนี่ย กูไปสอนในบ้านมา ยับ ยับ ถ้ามึงติดถ้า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 เป็นโควิดนะมึงจะติดก่อนก่อนเจ๊อีก
เฮ้ย
หนูก็จะเข้ามาติดติดเพราะว่าเนาะติด เจ๊เจ๊เจ๊ติดหนูไม่ได้ติดหนูกักตัวเองแล้ววันนั้นเข้ามาเข้ามาพ่นยาที่โรงเรียนมา
โอ้โหปุ่มรัว
มันก็มาเนาะ มันบอกว่าเราอยู่วัคซีนอะไรมากักตัวสิบห้าวันไปตรวจห้อง
เฮ้ยมีอัญเชิญอะไรด้วยวะ เนี่ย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  เฮ้ยนี่ไง อัญเชิญอะไรวะ
แม่เขาว่าพอดีนะเจ๊ติ๋มนะเจ๊ติ๋มไปแล้วหนูเข้าห้อง
ไม่ไม่พี่จะมาตามมันอัญเชิญอะไร
ไอ้ห้องตุลาการแบบเข้าห้องแอร์ด้วยนะถึงหมดก็เลยนะก็ว่า
นี่ไง
เขาก็ว่าเนาะ เข้าไปคนเดียว เนี่ยเจ๊ติ๋มนะใกล้กูอ้อยนั่งกว่า
เฮ้ยอะไรได้อะไรวะเฮ้ยนี่ไง
กัดกูเอนู่นน่ะเพราะหนึ่งอะใกล้กูอีก
เจอแล้ว กล่องกล่อง
หัวร้อนใหญ่เนาะ เดี๋ยว ไม่ค่อยว่าลูกลูกครอบครัวใหญ่ว่ะ
บอก
สบายใจด้วยแบบขนาดมานั่งในรถเดียวกันยังไม่เป็นเลยเข้าไปเข้ามา
โอเค
ใกล้ใกล้
อุ้ยดิ เมื่อกี้มั้ง เลมัน
บอกแล้ว
พอจะลงมา
โคตรเสียชีวิตสบายสบายพ่อเลยไม่เคยจะเป็นพวกเรื่องมันเลย
มันอยู่ตรงนี้ตรงนี้
แม่อีตาแม่อีตาอีกคุยจังเลย
เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมมันนั่งอยู่น่ะเหมือนพี่จ๊ะเหมือนพี่ยาหยีเลยอ่ะ
ครู วันนี้ครู
ตรงนั้นอ่ะเหมือนพี่ยาหยีด้วยเห็นไหม
วรวรรณน้องโฟกัสนะก็โทรมาไงว่าโฟกัสมายังชั่งน้ำหนักอะไรไอ้ใช่ไอ้
เคยดูเลย อย่าใกล้หัวตีคุณลองไม่ถึง
เขาให้ เยี่ยมเขียนเขียนไว้ อากาศโทรมา
เนี่ย เคยดูนะ เคยดูนะ
วันนี้กลับพี่ก็อุ้มนมมาให้เลย หลายคน
แต่คนแรกเหมือนพี่ยาหยีอ่ะ
บอกถ้าเป็นก็เป็นนะเว้ยคุณก็ได้ที่ได้กับเพื่อนวะ
เลือดเหรอ
เก่า โอ้ย มาเล่นตัวที่เครียดหลายวัน เครียดครอบครัวใหญ่หลานก็ตามมา
เฮ้ยทุกคนลืมไปเลย ลืมผมผมนึกว่าแบบ แต่ผมเล่นธรรมดาไงไม่ลืมเลย เฮ้ยฉันลืมไปฉันลืมไปว่าว่าผมกำลังทำคลิปอยู่โทษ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  ไป
กินแค่นั้นแหละ
เก็บเก็บเก็บ
ใหม่ๆมันไม่เคยกินไง
เก็บกือกะกากิกา
พอเรา
จังกูกะกากะกีกะกาเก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  มา
ใหม่ๆเคยกิน
รุดกล้ามตูดทุกคนรู้จักไหม เราไม่รู้จักไปดูช่องโอเว่นคิงดอมนะ ฮะ ที่กูชอบมาก
เอาหรือเปล่า
โอ้โหผมลืมผมเพิ่มไปหรือเปล่า เมื่อกี้ผมไม่ได้มอง เพราะผมมองพี่อยู่ อืมคนนี้ทำได้แล้ว ใครที่อยากสปีดรันแบบ แล้วก็ โอเค มาผมว่าผมขอพูดดีกว่า แล้วผมจะพูดบ่อยขึ้น
อะไรหมู เฮ้ยใครอ่ะ
อืม ใช่หนูกู ไป นี่ก็คือป้อมปัญญาป้อมปัญญาปะป้อมปัญญาอ่อนไม่ใช่ป้อมปัญญาชาเนย เออนะ นี่ถ้าใครนี่มันป้อมปราการหรือรังจูดวะเนี่ย ว้าวทุกคนดูสิ มาเดี๋ยว
ถ้ามันเห็นผมมันก็
ว้าว ว้าวทำไมเออ ตกใจ มันนี่มันเออ แบบ อ่ะ What is this มาทุกคนมาชมกัน ว่าน่ามาประตูนี้เฮ้ยผม มาเอ้ยโอเคตกมาจากที่สูงสามสิบชั้นโอ้ ผมไม่ตายนี่นะ มันเหนือกว่าที่ของโลกแล้ว ด้วยความโกงของเราใครอยากรู้นะผมชื่อมาจากไหนโกงครับ อ่านี่คำว่าโกงต้องอยู่ในสุภาษิตของผม ของเทพมันเป็นเพื่อนของผม ผมผมจะทนดูกองขยะเนี่ยไม่ใช่มันไม่ใช่กองขยะนี่มันกองบ้าน ผมสร้างเองหมดเลยนะ พี่ผมเป็นสายสร้างพี่ผมเป็นสายสร้างแต่ไม่ได้สร้าง อ่ากันอีกบ้านนะเฮ้ย นี่พวก คนที่ดูนะ เลย ให้กดไลค์คลิปอืมผมบ้างเออ แค่เพื่อนผมมีไอ้ปั้น รีบบอกเลยล่ะรีบบอกนะ เพื่อนผมอ่ะเออใครที่ ใครที่ ติดตามอยู่เออใช่ไหมบอกไอ้ปั้นด้วยว่าว่ากดไลค์เรื่องว่าไม่ใช่กดแค่ Free Fire ผมรู้นะมันกดแค่ Free Fire อ่ะ ทำคลิปวันแรกนี่มันกดเลยเชื่อผมเชื่อผม โอเคผมมาทะเลาะกับท่านผู้ชมชัดๆเลยนะโอเค อ่าผม ผมชอบสิ่งนี้จังเลยโกรธเนี่ยโอ้ อะไรมันจะหายอะ อะไรมันจะหายมันจะหาย ครับ โอเค โอเคทุกคนมาใจสุดละ มาอืม โอ้มาเร็ว โอ้โห เมื่อกี้ผมโชว์เทไป หนึ่งรอบอะ ไม่มีใช่ไหมอันนี้เหรอค้นสิว้าว what อ่ะทุกคนได้แล้วไอ้ what ไม่กดแรกฉันไม่หาตรงนี้นะเพราะฉันโง่ยังไงล่ะฮ่าฮ่า ความโง่ของผมมาเจริญ อะไรอะไรดี ไอดีแบบ เอ็กดี มาทุกคน มาความเทพมาจุติว้าว นี่ไงล่ะที่หลบฝนอันดีงามไป ขึ้นมาเลย ที่ผมขึ้นมาแล้วทำอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่ผมจะโชว์เท ผมอ่ะเออจะโชว์เทพทุกคน
อุ้ยว้า
ผมจะลองทำอีกรอบหนึ่งนะ เฮ้ยกูไม่พอพอดีเลยหมดหมดทางที่จะโชว์เทพ
โอ้
เอ้ยว้ายกูโชว์ขาชัดๆเลยเดียว ว้าว กลับไม่ต้องไปไอ้ ไอ้ โอเค ไอ้เจ้าบ้านี่โง่ใช่ มาแค่
โลก
แปดสี่แปดสี่โว้แหลกจังเลยพ่อผมต้องตัวเทพได้ไม่ได้ เออโว้ย
โอ้โห โน่
ทุกคนโอเค จบเลย มาทุกคนจบเลยนะ